จุดนี้เป็นจุดซื้อของฝากนะครับ อันนี้เป็นหนังควายนะครับ หนังควายนะฮะ ซึ่งโซนเนี้ยจะมีหนังควายมีส้มนะครับ เป็นทางแยกกกกระบากที่จะเข้าไปนาสะอุ้งได้นะครับเนาะ แล้วก็จะไปทางฝั่งฝั่งนี้ขึ้นไปนี้ก็จะเป็นด่านซ้ายนะครับนะฮะหรือใครจะไปไหว้พระธาตุศรีสองหลักก็คือเดินทางขึ้นไปด้านนี้เลยขวามือนะครับนะฮะนี่หนังควายถุงเท่าไหร่นะครับ ถุงละร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอาสักถุงนะฮะ เอาไปให้ตากล้องแท่นเล่นแทะแทะเล่นนะฮะ <laughs> เนาะแล้วก็มีส้มมีอะไรโอ้หลายอย่างเลยนะครับ นี่นะฮะ มีส้มมี ฟักนะครับ หน่อไม้ดองเนาะอันนี้ก็เป็นบักแข่นแห้งนะฮะ นะครับหน่อไม้ นะครับ มันเนาะ นี่นะครับหรือถ้าใครนี่ อันนี้เป็นไฮไลท์ของด่านซ้ายนะครับนะฮะ ผีตาโขนนะครับนะฮะจะมีงานประเพณีทุกปีนะครับเนาะ